เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ สวนสาธารณะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับเจ้าของเรื่องเนี่ย มีชื่อว่าคุณอารี ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยคิดว่า มีความหลอนมีความสยองดีอยู่เหมือนกัน ตัวคุณอารีเนี่ยได้เล่าให้ฟังไว้ครับว่า ตัวเธอเองเนี่ยก็อาศัย อยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่งครับ เรียกได้ว่า บ้านของเธอเนี่ยอยู่แทบจะใจกลางตัวเมืองเลย ทำให้ ก็เป็นบ้านเป็นเมืองอะครับไม่ค่อยมีสถานที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากนักรถลาก็จะเยอะเป็นพิเศษ ทำให้ตัวคุณอารีเนี่ย ชอบครับที่จะไป เที่ยวในสวนสาธารณะ เธอบอกว่าสวนสาธารณะเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านเธอเลยสถานที่ที่เธอไปเป็นประจำเนี่ย ก็ไปตั้งแต่เด็กอะครับ พ่อแม่ก็พาไปเที่ยวบ้างไปเดินชมบรรยากาศบ้าง จนโตขึ้นมาหน่อยก็ยังไปเที่ยวนัดเจอเพื่อนก็นัดเจอกันที่นี่ จนเรียนครับช่วงไหนเสาร์อาทิตย์เครียดๆไปนั่งอ่านหนังสือบรรยากาศดีๆก็ไปนั่งอ่านที่สวนสาธารณะนี้ ดีใจเสียใจมีความสุขก็ไปที่นี่ตลอดครับ ก็เรียกได้ว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งส่วนในชีวิตของคุณอารีเลยก็ว่าได้ครับเธอเองก็รู้สึกผูกพันครับแล้วก็ชอบที่นี่มากๆด้วยสถานที่แห่งนี้ เป็นเรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติครับมากๆต้นไม้เยอะ มีที่เดิน คนก็มากันครับยิ้มแย้มแจ่มใสกันเทียบกับการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่รถลามันเยอะใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบแล้วเนี่ย ก็ทำให้เธอชอบที่นี่เป็นพิเศษแถมเดินทางจากบ้านเธอมาเนี่ยไม่ไกลเลยครับ ปั่นจักรยานมาก็ยังไหว เธอบอกไว้แบบนั้นนะครับ จนกระทั่งครับระยะเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปครับ จากที่ได้มาบ่อยๆในช่วงเรียนในช่วงเด็กพ่อแม่พามาจนตัวเธอเองเนี่ยโตขึ้นแล้วได้เริ่มทำงานครับ ชีวิตการทำงานของคุณอารีเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็เหมือนคนทำงานออฟฟิศทั่วไป ก็จะมีภาระความรับผิดชอบหน้าที่งานต่างๆของตัวเองครับ ซึ่งมันก็หนักหนาเอาการอยู่เหมือนกันจนทำให้ตัวคุณอารีเนี่ยบอกว่าเธอเองเนี่ยก็แทบจะไม่ได้มีเวลาว่างที่จะไปสวนสาธารณะแห่งนี้เลย นานๆเนี่ยจะได้ไปครั้งหนึ่ง ช่วงที่มีวันหยุดทีหรือทำงานหนักๆอยากจะผ่อนคลายเลิกงานช่วงเย็นก็ไปนั่งชิลๆคนเดียว จากเมื่อก่อนที่ไปกับครอบครัวไปกับเพื่อน พอตัวเองได้เริ่มทำงานแล้วก็ ยังไม่มีแฟนครับไปแบบนั่งเครียดๆงานก็ไปนั่งที่สวนสาธารณะแห่งนี้นานๆครั้ง แต่จนช่วงหลังครับตัวคุณอารีบอกว่า เธอเนี่ยแทบจะไม่ได้ไปเลยด้วยความที่งานเนี่ยยิ่งมากขึ้นมากขึ้น กลายเป็นว่าแม้กระทั่งวันหยุดเนี่ยครับหรือช่วงเวลาเย็นเนี่ยที่เธอจะมีว่างๆเนี่ยก็แทบไม่ว่างครับทำงานกันตลอดเวลาเลยทีเดียว เธอเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปสวนสาธารณะแห่งนี้เลย เวลาก็ผ่านไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ครับ ตัวคุณอารีเนี่ย ก็บอกว่าเธอเนี่ยมีโอกาสได้รับวันหยุดครับ ก็หยุดหลายวันหยุดที่เป็นหยุดจริงๆเพราะว่าเธอเนี่ยก็เคลียร์งานเสร็จเรียบร้อย ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากไปเที่ยวที่ไหนครับ หยุดทั้งทีอยากจะพักผ่อนอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ก็นึกขึ้นมาได้ครับว่าตัวเองเนี่ยมีความผูกพันกับสวนสาธารณะแห่งนี้ ก็อยากจะย้อนวัยย้อนวันวานครับอยากจะไปผ่อนคลายในสถานที่ที่ตัวเองผูกพันเนี่ยแหละ ในวันนั้นเองครับตัวคุณอาลีบอกว่าเป็นวันเสาร์ วันหนึ่งเนี่ยแหละที่เธอหยุดเนี่ย เธอก็ใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันทุกอย่างตามปกติครับ โดยปกติเนี่ยเธอจะไปสวนสาธารณะเนี่ยถ้าจะไปเนี่ยจะไปช่วงบ่ายๆเย็นๆให้แดดมันลงหน่อยละไม่งั้นมันจะร้อนครับ วันนั้นเองเมื่อถึงช่วงบ่ายๆเย็นๆก็สัก4 โมงได้เนี่ย คุณอารีก็ตัดสินใจอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน ไปนั่งพักนั่งเล่นที่นี่ดีกว่าจะได้ผ่อนคลายไม่ได้ไปมานานละ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อเธอเนี่ยเข้าไปถึงในสวนสาธารณะครับ ตัวคุณอารีก็บอกว่าบรรยากาศมันก็ดูเปลี่ยนไปเยอะ จากเดิมทีที่มีคน เยอะแยะครับ มากมายกลายเป็นว่าณเวลานี้คนไม่ได้มีมากนัก แถมสถานที่มันก็ดูเก่าดูเสื่อมโทรมลงไป แล้วก็ตัวหญ้าตัวใบไม้ต้นไม้เนี่ยก็ขึ้นรกรุงรังบ้างเป็นบางจุด ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับคิดว่าอ่ะคงจะไม่ค่อยมีใครมา คนยุคนี้เขาคงไม่ชอบไปสวนสาธารณะอะไรแบบนี้ ก็เลยทำให้สถานที่ก็ไม่ได้ถูกบำรุงรักษาครับ ก็เป็นธรรมดา ซึ่งคนมันก็น้อยจริงๆครับอย่างที่เธอเห็น โดยปกติเนี่ยเธอมาเสร็จเธอก็จะมีที่นั่งประจำครับต้องอธิบายสถานที่ของสวนสาธารณะนี้ให้ฟังนะครับ สวนสาธารณะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ใหญ่มากๆครับ กว้างเลยทีเดียว เดินเข้าไปทางด้านหน้าเนี่ยด้านในจะไม่สามารถจอดรถได้นะครับแต่จะต้องจอดรอบนอกแล้วก็จะเป็นรั้วล้อม มีประตูเข้าอยู่2ประตู เมื่อเดินเข้าไปครับประตูประจำของคุณอารีเนี่ยเข้าไปเสร็จปุ๊บอ่ะก็จะมีเหมือนป้อมยามเล็กๆจะมีทางเดินที่เรียกว่าสำหรับสวนสาธารณะเนี่ยก็กว้างครับให้คนมาวิ่งได้เดินกันได้ มีบ่อน้ำมีสนามหญ้ามีต้นไม้ถ้าเดินรอบสวนสาธารณะเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นกิโลครับไกลอยู่เหมือนกันกว้างอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีคนมาให้อาหารนก มีบรรยากาศดีครับ นี่คือภาพในความทรงจำของคุณอารี แต่ณวันนั้นครับก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะดูทรุดโทรมมากขึ้น แล้วก็จำนวนคนที่เดินไปมาเนี่ยก็บางตาครับจากภาพจำที่เธอจำได้เนี่ยคนจะเยอะมาก วันนั้นเธอเนี่ยรู้สึกว่า ทั้งสวนสาธารณะเนี่ยน่าจะมีไม่ถึง20คน โดยยิ่งความที่กว้างมากๆครับแล้วคนไม่เยอะมันก็ทำให้ยิ่งดู โล่งยิ่งดูวังเวง แต่ณตอนนั้นเองเนี่ย ตัวคุณอารีบอกว่าเธอเองกลับรู้สึกชอบ อาจจะด้วยความที่มันสงบครับตัวเองวุ่นวายกับการทำงานมาตลอดก็ไปจุดประจำครับเดินเข้ามาในสวนสาธารณะเดินผ่านป้อมยามเดินตามทางเข้าไปข้ามน้ำเดินไปจนเกือบสุดด้านในครับมันก็จะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะมีเหมือนม้าหินอ่อนให้นั่ง จุดนี้จะเป็นจุดประจำที่ตัวคุณอาลีเนี่ยมักจะมานั่งเล่นอยู่เสมอ กับเพื่อนของเธอตั้งแต่เด็กแม้กระทั่งเธอเรียนก็มานั่งอ่านหนังสือที่นี่ วันนั้นเองเธอก็มานั่งครับ จากจุดที่เธอนั่ง ตรงม้าหินอ่อนเนี่ยมันก็จะมองออกไปเห็นลานกว้างมีทางเดิน มีสนามหญ้า ก็นานๆก็จะเห็นคนเดินผ่านไปทีครับ บรรยากาศมันก็เงียบสงบ ดูไปดูมาก็เพลินดี รู้ตัวอีกทีเนี่ยเวลาก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วครับ และด้วยความที่ คุณอารีบอกว่าช่วงที่เธอไปช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงหน้าหนาวพอดี ทำให้บรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันมืดไวครับ เธอที่นั่งเหม่อๆอยู่เนี่ยรู้ตัวอีกทีก็คือเอ้ยมันเริ่ม พระอาทิตย์เนี่ยเริ่มที่จะหายไปละแสงที่มีก็เริ่มเบาบางลง แต่ที่แปลกก็คือเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยผู้คนเขาเริ่มมากันเอ๊ะหรือว่า คนยุคนี้เขาชอบมาแบบ เย็นๆค่ำๆหรือเปล่าอาจจะมาออกกำลังกายกันอะไรแบบนี้หรือเปล่ามันก็กลายเป็นคลึกครื้นไปก็รู้สึกดีไม่อ้างว้างไม่เหงาครับ แต่บรรยากาศอย่างที่บอกครับมันก็เริ่มมืดสลัวลงเรื่อยๆซึ่งตัวคุณอารีบอกครับว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ มีไฟนะครับมีไฟประจำทางมีไฟข้างรั้วแต่ว่าเขาจะมีเวลาเปิดปิด จะเปิดเนี่ยประมาณ1 ทุ่มแต่ด้วยความที่เป็นหน้าหนาวครับ 5 โมง 6 โมงเนี่ยก็เริ่มที่จะมืดละมองออกไปเนี่ยก็สลัวละ แต่ก็ มีคนเยอะไม่ได้คิดอะไรมากก็นั่งชิลไปเห็นคนวิ่งผ่านจากนานๆทีก็เริ่มเห็นเต็มเลยหลายคน ก็รู้สึกดีครับนั่งรอไปรอไฟเปิด เดี๋ยวรอไฟเปิดดูบรรยากาศอีกสักพักก็จะกลับละคิดไว้แบบนั้น ในระหว่างที่กำลังนั่งเพลินๆไปครับได้ยินเสียงคนวิ่งได้ยินเสียงคนคุย อยู่ๆตัวคุณอารีครับก็บอกว่าเธอเนี่ยได้ยินเสียงแปลกๆมันเหมือนมีเสียงคนมาพูดคุยกันแบบ ซุบซิบกันนะครับ ดังทั่วไปหมดเลย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาซึ่งเธอเองก็หันไปตามต้นเสียงนะครับก็นึกว่าคนมาจับกลุ่มนั่งคุยกัน แต่มองหันไปเท่าไหร่มันด้วยความที่มันดูมองไม่เห็นชัดมากครับก็ไม่รู้ว่าต้นตอมันมาจากไหน ก็มองหาไปหามาก็แปลกใจ แล้วอยู่ๆกลับก็ได้ยินเสียงตะโกนร้องออกมา จากอีกฝั่งหนึ่งของน้ำครับของบึงน้ำเนี่ย มันจะมีเสียงร้องออกมาตัวเองก็ตกใจครับ เฮ้ย ใครต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้น สักพักก็มีเสียงของคนเดินมาจากฝั่งขวาสักพักมีเสียงต้นไม้ทางฝั่งซ้าย คือเสียงมันดังไปมาแบบเยอะมากครับถามว่ามันมีคนมีเงาอยู่บริเวณนั้นไหมก็มีเยอะครับแต่เสียงเนี่ยมันเริ่มแปลกมันเริ่มดัง ตัวคุณอารีเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีครับแม้ว่าคนมันจะเยอะแต่เธอเองก็มาคนเดียวบรรยากาศก็มืด น่ากลัวมองได้เห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่สลัวสลัว ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคไม่เอาละกลับดีกว่าดึกแล้วน่ากลัวก็ลุกขึ้นครับเตรียมที่จะเดินออกไปจากสวนสาธารณะแห่งนี้แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่ตัวคุณอารีเนี่ยลุกขึ้นกำลังจะเดินออกครับ ก็เห็นครับว่าไฟมันก็ไล่ติดมาเอ้าถึง1 ทุ่มแล้วเหรอไฟมันติดละไฟมันก็ติดมาตามทางครับติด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 จนทั้งหมดสว่างครับ คุณอารีบอกว่า ปรากฏว่าเงาคนต่างๆที่เห็นเต็มไปหมดครับทั้งคนเดินทั้งคนวิ่ง คนที่นั่งคุยอยู่ไกลๆคนที่อยู่ฝั่งโน้นคนที่อยู่ฝั่งนี้ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ที่เปิดไฟแล้ว มันไม่มีใครอยู่เลยครับ ทั้งสวนสาธารณะเนี่ย มีแค่คุณอารีอยู่เพียงคนเดียว ตัวคุณอารีเห็นแบบนี้เสร็จครับ โอ้โหขนลุกไปทั้งตัวครับเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงคนคุยเสียงตะโกนเสียงซุบซิบกันอยู่เลยแต่พอไฟมันติดมันไม่มีคนนั่นเนี่ยทุกอย่างมันเงียบครับ เสียงที่มีก็คือเป็นเสียงแมลงเสียงนก แล้วก็เสียงรถที่วิ่งผ่านไปมาไกลๆตัวเธอเองเนี่ยบอกว่าชาไปทั้งตัวครับ รู้สึกขนลุก รู้สึกกลัวไปหมด แต่ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็ทำได้อย่างเดียวครับรีบออกมาจากจุดนั้น ก็เดิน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 ออกมาด้วยความที่มันเป็นจุดที่อยู่ลึกสุดด้วยครับก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินสักพักหนึ่ง ในระหว่างทางที่เดินมาครับก็ยังถือว่าโชคดีที่มันสว่างหมดนะครับ เธอเองเนี่ยหันซ้ายหันขวาไม่เจอใครเลยครับเดินไปสักพักจนจะข้ามสะพานครับ ก็ได้ยินเสียง ดังมาจากข้างหลัง ตัวคุณอารีเนี่ยก็คิดว่าอาจจะยังมีคนอยู่ตัดสินใจหันกลับไปมองครับ ก็เห็นว่ามีคนยืนอยู่ไกลๆเรียกว่าเป็นคนก็ไม่ได้ครับเป็นกลุ่มคนครับยืนอยู่ไกลๆ ห่างไปแบบหลายเมตรครับคือไกลมากไม่ได้สามารถเห็นได้ชัดเจนอาจจะ 20-30 เมตรประมาณนั้นเธอก็กะได้ไม่ถูก แต่คนเหล่านั้นครับก็ยืนเรียงกันแล้วมองมาที่คุณอารีตัวคุณอารีเนี่ย ตอนแรกจากที่จะโล่งใจพอเห็นแบบนั้นครับ ก็กลายเป็นแบบ กลัวครับ แล้วสิ่งที่เห็นคือก็กลุ่มคนเหล่านั้นครับก็ค่อยๆเดินใกล้เข้ามาที่คุณอารี ตอนแรกจะทำเป็นใจดีสู้เสือยืนอยู่ตรงนั้น แต่เอาเข้าจริงๆครับก็ไม่ไหวครับตัวคุณอารีก็ตัดสินใจหันหลังครับแล้วก็วิ่ง ก็จากสะพานตรงนั้นครับวิ่งมาจนตามทางเดินจนถึงป้อมยาม จนมาถึงด้านหน้าทางออกครับ แต่ปรากฏว่า ทางออกครับมันถูกปิดอยู่ ตัวคุณอารีเนี่ยยิ่งเห็นแบบนั้นยิ่งตกใจมากๆครับ ก็เลยมองหาดูเอ้ยทำไมถึงปิดยังมีคนอยู่ข้างในอยู่เลยก็ย้อนกลับไปดูที่ป้อมยามครับยังมีสติอยู่นะครับ ปรากฏว่าป้อมยามเนี่ย ก็ถูกล็อกปิดครับไม่มีใครอยู่เลย เธอเองเนี่ย กำลังสับสนมากๆว่าเอ้ยฉันจะทำยังไงดี แต่ในขณะเดียวกันครับคุณอาลีบอกว่า ก็ยังได้ยินเสียงครับ เสียงร้อง เสียงกิ่งไม้เสียงคนซุบซิบเสียงคนเดิน จากอีกฝั่งของสะพานเนี่ย มันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เธอเองก็ไม่รู้จะทำยังไงครับตอนนั้นสติแทบจะหลุดแล้วครับ ก็วิ่งมาเกาะที่ เรียกว่าประตูรั้วนั่นครับที่เป็นเหล็กซี่ๆนั่นแหละก็เกาะแล้วก็ร้องตะโกนครับขอความช่วยเหลือ ในระหว่างที่ตัวเองเนี่ยก็ระแวงด้านหลังไปด้วยครับเสียงก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาตัวคุณอารีเนี่ยไม่กล้าที่จะหันกลับไปมองด้านหลังของตัวเองครับร้องจนสุดเสียงน้ำตาแทบจะไหลครับด้วยความกลัวมากๆแล้วอยู่ๆครับก็เหมือนตัวคุณอารีเนี่ย ได้สติกลับมา เพราะว่ามีคนมาเรียกคุณอารีครับ อยู่ๆเสียงก็ดังขึ้นมาว่าเอาคุณเป็นอะไรไปอยู่ข้างในนั้นได้ยังไง ตัวคุณอารีเนี่ยมองหันไป ก็เห็นครับว่า เป็นเหมือน ยามเป็นเหมือนรปภ.ที่ดูแลที่นี่แหละ เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยถูกขังไว้ข้างใน ทำไมถึงปิดยังมีคนอยู่เลยทำไมถึงปิดปกติไม่ปิดไม่ใช่เหรอก็คือโวยวายใหญ่ครับ แล้วก็บอกให้คุณรปภ.เนี่ยรีบเปิดเลย เธอเนี่ยไม่อยากอยู่ข้างในก็เปิดเสร็จครับเปิดเสร็จก็ออกมาเสร็จปุ๊บก็เอาไปนั่งคุยกันเอาคุณอยู่ได้ไงคือก็ไปนั่งคุยกันครับว่า คุณรปภ.เนี่ย เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเดินตรวจรอบแล้วไม่เห็นว่ามีใครอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจมาปิด ที่ประตูด้วยความที่ นโยบายใหม่ของสวนสาธารณะคือไม่ให้อยู่กลางคืนละมันอันตราย ก็ให้เหตุผลว่ามีคนมามั่วสุมอย่างนั้นอย่างนี้ครับให้เหตุผลมาแบบนั้น ส่วนตัวคุณอารีเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเธอก็อยู่เนี่ย ตั้งนานนะ จนมันเริ่มมืด ก็เห็นว่ามีคนอยู่เยอะแยะจนกระทั่งไฟมันติดนี่แหละ เธอก็เล่าเหตุการณ์ของตัวเองเนี่ยให้พี่รปภ.ฟังครับ พี่รปภ.ก็ยืนยันเป็นหนักแน่นครับอย่างแรกก็คือ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เปิดไฟเป็นเวลาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้ามันเริ่มมืดอ่ะมันก็ติดเลย เพราะว่าเขาใช้ระบบเซ็นเซอร์แล้วอย่างแรกนะครับอย่างที่สองคือพี่รปภ.เนี่ย เขาก็มีเพื่อนอีกคนครับแล้วต่างคนก็ต่างช่วยกันเดินตรวจครับว่ามีคนตกค้างไหมก่อนที่จะล็อกประตู ปรากฏว่าเดินตรวจแล้วครับรอบสองรอบ ช่วยกันหาดูไม่เห็นใครไม่เห็นตัวคุณอารีด้วย จุดที่คุณอารีบอกว่านั่งอยู่เนี่ยเขาก็ไม่เห็นเขาดูหมดแล้ว ก็เลยตัดสินใจเดินออกมาแล้วก็ปิดล็อก จากนั้นเองครับพอคุณอารีเนี่ยได้ยินเรื่องราวแบบนี้เสร็จโอ้โห ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสิ่งที่ตัวเองได้ประสบพบเจอมามันคืออะไรกันแน่ พยายามจะเค้นถามพี่ยามครับถามพี่รปภ.เนี่ยว่ามันคืออะไรเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมก็เหมือนว่าเขาเนี่ยจะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมพูดครับ ทำให้ตัวคุณอารีเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรแหละ ที่ทำให้สวนสาธารณะแห่งนี้ ไม่เปิดให้บริการในช่วงเวลากลางคืนละ แล้วก็ใช้คำว่าวัยรุ่นมามั่วสุมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมาเป็นข้ออ้างแทน จากนั้นครับตัวคุณอารีเนี่ยด้วยความที่คาใจ ก็กลัวด้วยแหละครับรู้สึกว่าตัวเองเจอมาจังๆขนาดนี้ก็อยากจะได้เหตุผล จนไปหาคำตอบมาครับ ก็ หาหลายที่ครับทั้งในอินเทอร์เน็ตทั้งถามเพื่อนถามคนรู้จักปากต่อปากอะไรก็ว่ากันไป ก็ได้ความมาครับว่า อาจจะเป็นไปได้ว่า มีวัดแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณนั้นน่ะ เขามาสร้าง เหมือนเมรุครับ เมรุใหม่อยู่ใกล้ๆสวนสาธารณะ แล้วพอทำพิธีเนี่ย เผาศพก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ย ดวงวิญญาณครับก็ไม่ไปไหนก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งนั้น จุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็เริ่มจากที่เมื่อก่อนเนี่ยก็เปิดให้ถึงเวลาดึกใช่ไหมครับมันก็เริ่มมีคนเห็นอะไรแปลกๆครับ มีการเล่ากันปากต่อปาก ก็ทำให้คนเนี่ยไปที่สวนสาธารณะแห่งนี้น้อยลง พอเยอะเข้าเยอะเข้าครับ มีคนเจออะไรแปลกๆแล้วก็ไปช็อกหมดสติถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ก็ทำให้กลายเป็นว่าคนที่ดูแลครับ เขาก็เลยถ้าอย่างนั้น ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ที่เจออะไรแปลกๆกันเนี่ยจะไม่ให้ใครเข้ามาแล้วก็คือปิดล็อกไปเลย ส่วนตัวคุณอารีวันนั้นครับเพื่อนก็ยังคุยกันต่อนะครับ ที่ รปภ.เนี่ยบอกว่าไม่เห็นคุณอารีเนี่ย คิดว่าคงเป็นเพราะพวกวิญญาณเหล่านั้นมาบังตาเขาหรือเปล่า หรืออาจจะมีอะไรอย่างอื่น ที่มากไปกว่านั้นอีกก็เป็นได้ครับ ซึ่งตัวคุณอารีเองครับก็บอกว่าหลังจากนั้นเองเธอก็ไม่เคยไปที่สวนสาธารณะแห่งนี้อีกเลยครับ ท้ายที่สุดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หลอนๆจากเรื่องสยองในห้องมืด ส่วนใครที่มีเรื่องราวน่ากลัวเรื่องสยองเรื่องผีอยากจะนำเสนอก็ส่งมาได้ตามช่องทางที่จะขึ้นอยู่ตอนท้ายคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้ากับเรื่องสยองในห้องมืดครับ